มาถึง Universal ที่เป็นเรียกว่าอะไรนะที่รัก
Harry Potter ครับ
Harry Potter ตอนนี้เราเดินเข้ามาบริเวณข้างในแล้ว แล้วเราก็มาเจอกับป้ายนี้ ป้ายนี้ดูสวยงามดีที่รักบอก แล้วที่รักก็เลยจะต้องอัดวิดีโอเก็บไว้ เป็นไงคะสวยไหม
ก็โอเคอะ
แล้วก็ตรงนี้
อธิบายหน่อย
อธิบายแล้วว่า อธิบายว่าอะไร
ตรงไหนมีอะไรบ้าง
ตรงไหนมีอะไรบ้าง เมื่อกี้เราเดินผ่านมาก็จะเป็นทางเข้าที่มีรถจอดอยู่ รถคุ้นมาก แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นรถของใคร
อ่า
อยากรู้ก็ไป search Google ดูนะคะ
น่าจะเป็นรถพ่อแม่แฮร์รี่ก่อนตาย
ไม่แน่ใจ แล้วก็เราเดินมาก็จะมีรถรถไฟที่เป็นเข้ามหาลัยฮอกวอตส์มั้ง เป็นรถที่นำทางนักเรียนไปเนาะ แล้วก็มีรถนี่ อะไรไม่รู้แต่ขาย butterbeer ซึ่งพี่มีนอยากกินมากค่ะบอกเลย พี่มีนอยากลอง
แต่หมิวไม่ให้กินหมิวบอกว่ามันแพง
พี่มีนบอกว่าเป็นเบียร์ที่ไม่มีแอลกอฮอล์ซึ่งเชื่อถือได้หรือเปล่านี้ไม่รู้ แต่แต่ไม่ได้กินตอนนี้ยังไม่ได้กิน เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่ารอบๆมีอะไรอีกบ้าง จะตามมาดูกันไหมคะ <laughs> มานี่
หมิวไม่ให้กิน
ตอนนี้หน้าที่รักเป็นอย่างนี้หมิวไม่ให้กินหน้าก็จะร้องไห้เศร้าๆ รู้สึกยังไงบ้าง
อยากกินบัตเตอร์เบียร์มันไม่มีแอลกอฮอล์
<laughs> จริงเหรอ
แค่นี้แหละพอแล้ว
แหละ